งโตนี่เอาไปฝากป้าไปหน้าเลยก่อยไว้หน้ากลัวขากลับรถเกือบเย็ดมัวรถ
มึงก็มานั่งแล้วมึงก็สั่งแล้วก็จบมึงจะมานอนดีดเล่นกีตาร์มึงเป็นบ้าไปแล้วเหรอไอ้เหี้ยที่นี่ร้านอาหาร
ผมเป็นนักร้องลุงต้องร้องเพลงลุง เป็นนักร้อง
กูเหนื่อย ไอ้เหี้ยวันๆกูต้องเจอกับอะไรบ้างไอ้กูด่าลูกค้าก็เหนื่อยพอแล้วกูยังต้องมาเหนื่อยกับมึงอีก โอ้ตายตายตาย
ต่อแต่นี้เราอย่าได้เจอกัน ขอให้มันจงเป็นวันสุดท้ายเพราะรู้ดีว่าไม่มีความหมายถึงเจ็บเพียงใดฉันก็ต้องตัดใจ ก็คนนั้นเขาก็ยังพบเธอยังเห็นเธอนั้นไปเอากับเขา ไม่เคยนึกเลยว่าจะทำกับเรา อุตส่าห์ใจเอาความรักยิ่งมอบให้เธอที่แทบเลืองตัว อยากให้เธอลองมาเป็นได้มาเห็นได้มาเจอมาฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่เธอไม่นานมันท้าทาย จบเพียงนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปหาสามีคนเก่าส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป เจ็บนิด เดี
เดี๋ยวมึงจะเจ็บเยอะเลยเนี่ย
ยว
มึงจะเจ็บเยอะแล้วเนี่ยมึงจะเจ็บเยอะแล้วไอ้สัตว์ไปไกลๆกูไป ไอ้เหี้ย แต่ละครั้งนี่แม่ง ป่วนร้านกูเป็นเหี้ยอะไร ร้านกูขายอาหาร ไอ้สัตว์ แล้วกูมีหมูหันด้วย เออกูมีหมูหัน มีก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อเป็ดย่างหมูกรอบ อาหารอีสานส้มตำ ใครมาเที่ยวเขาค้อภูทับเบิกเราแวะมา เพชรบูรณ์ เอามึงยังไม่ไปอีกเหรอเฮ้
กินทุกทีขี้ทุกที ชิมทุกทีขี้ทุกวัน
มึงก็แล้วกูจะขายยังไง นี่เลยนะครับขายของแม่งก่อนนี่หมูหันนะฮะ เออมานะครับเขาค้อภูทับเบิกเราแวะมาเลย ครัวลุงโทนี่ search เลยครัวลุงโทนี่ ไปปิดคลิป